สร้างเหรียญพุฒซ้อนรูปเหมือนพระอาจารย์นำชินวโรและหลวงปู่แผ้วผลปัญโญรุ่นมหาโภคทรัพย์นำรายได้สร้างศาลาการเปรียญ เนื่องจากสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง ต่อ ปันแต่ อ ควนขนุน จังหวัด พัทลุงที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางของพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาหลวงปู่แผ้วผลปัญโญซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคใต้นั้นเป็นวัดที่กำลังพัฒนารวมถึงศาสนสถานภายในวัดนั้นยังคงขาดแคลนประกอบกับศาสนสถานบ้างอย่างยังต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จำนวนมาก โดยเฉพาะศาลาการเปรียญที่ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนานั้นยังไม่มีและขณะนี้กำลังก่อสร้างอยู่ซึ่งทางคณะศิษยานุศิษย์จึงได้ขออนุญาตสร้างเหรียญแก่หลวงปู่แผ้วผลปัญโญเพื่อนำรายได้สมทบทุนจัดสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ให้แก่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง จังหวัด พัทลุงเพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าที่ไม่สามารถทำนุบำรุงได้แล้วอันเนื่องจากมีสภาพชำรุดทรุดโทรมและเป็นอาคารไม้ซึ่งยากต่อการบูรณะปฏิสังขรณ์ใดๆด้านวัฒนดิตศรีวิไลเลิศหรือคุณณชาลีติศิษยานุศิษย์ผู้จัดสร้างกล่าวว่าการจัดสร้างเหรียญพุฒซ้อนรูปเหมือนพระอาจารย์นำชินวโรและหลวงปู่แผ้วผลปัญโญรุ่นมหาโภคทรัพย์นั้นมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อสมทบทุนจัดสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ให้แก่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง จังหวัด พัทลุงเพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าที่ไม่สามารถทำนุบำรุงได้แล้วอันเนื่องจากมีสภาพชำรุดทรุดโทรมและเป็นอาคารไม้ซึ่งยากต่อการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกแล้ว ซึ่งเหรียญพุฒซ้อนนั้นมีพระเกจิที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกชุดนำฤกษ์ที่ผ่านมาในวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยหลวงปู่แผ้วผลปัญโญสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง จังหวัด พัทลุงและพระครูกาชาดวัดประดู่หอมและลูกศิษย์ผู้ติดตามพระครูกาชาดโดยเป็นที่น่าอัศจรรย์มากเนื่องจากหลังจากประกอบพิธีพุทธาภิเษกชุดนำฤกษ์วันนั้นตนเองก็ไปหาซื้อเลขลอตเตอรี่จนถูกรางวัลอีกด้วย อีกทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญใหญ่สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจศรีวิไลเลิศพุทธศิลป์หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า ห้า ห้า และกลุ่มศูนย์จองทีมเจริญทรัพย์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก หลวงปู่แผ้วผลปัญโญได้ในทุกกลุ่มหรือเดินทางไปติดต่อทำบุญได้ที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง ต่อ ปันแต่ อ ควนขนุน จังหวัด พัทลุง ข่าวโดยกำพลวงสุทธาผู้สื่อข่าวสยามนิวจังหวัด ปทุมธานี